น่าจังว่าเปิด ผ้าม่านกัน แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา และสาว ลงไหล มา เบาที่ชายตามา เบาที่ชาย อย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมา
เจ้าของรถทะเบียน 4กไก่จจาน9191 ครับขยับรถด้วยโยมผู้หญิงพอสำเภา6059 ขยับรถด้วยนะครับ 9กไก่คลคัง5562 ขยับรถด้วย 1มข4039 ขยับรถด้วยนะครับ 5FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟอนหวานหวานกับลำเพิ่นชมทุ่ง เพิ่นว่าฟังลำเพิ่นแล้วมันสะเวิร์นหัวใจ ส่งมอบงานก่อนลำกีศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรุมน
สวัสดีพี่น้องค่ะ
ร้อยเอกช้างชุติพันธ์ พระเอกตันเพชรบ้านแพง
โอ้ยได้ใช้ชมหน้าทางสาวอีสานพ้องทรงลงไปท่องไงกวงกระชมทองห่วงน้องนั่งเหลียวจ้องกระท่องเที่ยวเลี้ยวหาเห็นผู้ป่าในนาลงหลงในน้ำน้ำตาตาเห็นไม่ได้ยิ่งใจเสียงกับใหญ่แอบห้องผู้ดังกองกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะสวนเกียรตินาเจ้าแอนและแอนแอนพงพองย้อนลงน้ำเลยหน้าตาบาแดนอีสานหัดฟื้นขึ้นแต่ดังเดียวนั่งละเดียวว่าสมทงยังเหินเดินไปตามคันนาสื่นสมใจยิ่งสิงเป็นผู้ผู้หน้ากำใหญ่อยู่ทั้งคนที่ไทยเห็นสักไงเกียรติโมผู้โตนาม
โอ้ยเด็กน้อยก็ยังอยู่ดึกอยู่นะ
จุดนี้ ชิมพี่ใจเริ่มร่าแม่สาวผู้นางมานอนตากลมใน